สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะ วันนี้จะพามาดูกับปืนนี้เลยอยู่ในตระกูล Assault Rifle นั่นเองนะฮะ ปืนใหม่ที่เข้ามาในซีซั่นที่ 2 นั่นเอง นั่นก็คือปืน Cypher 091 นะ อันนี้ก็จะเป็น Blueprint นะครับ ในส่วนของ Death Blow Blackcell นั่นเองนะฮะ นี่รูปร่างหน้าตาก็แต่งประมาณนี้เลยนะ ที่ Blueprint นี่เขาแต่งมาให้ เดี๋ยวผมก็จะพามาเล่นให้ดูเลยนะฮะ แล้วก็อาจจะมีการปรับแต่งนิดหน่อย ตามสไตล์ที่ผมถนัดจะเป็นไงมาดูกันเลย มากับแผนที่แรกนั่นเองในแผนที่ลงเนื้อนะฮะ อันนี้ก็ใช้เป็นบูปินเดิมๆเลยนะ ก็จะมีในส่วนของลำกล้องนะฮะด้ามจับ แล้วก็แมกกาซีนแม็กทูนะฮะ ไปกันลุยกัน ลุยปุ๊บอุ้ยปาติด โอ้โห จะโชว์ตัวไหนเอาโผล่มา1ตัวก่อน2ตัว ได้เป็น double kill triple kill 3ตัวรัวๆเลยฮะ ตอนนี้อย่างรวดเร็วแล้วก็ได้ระเบิดคืน2ตัว มา 5ตัวเก็บ5ตัวย่องย่องเข้าไปเหมือนต้นหลังไปไหนแล้วเนี่ย เก็บไปครับเก็บ tag ฮะ ด่านนี้ใน minimap เห็นแดงๆอยู่ ด้านหน้าจะเอเอาควันโดนปิดแล้วซ้ายมีตุ้งอีกหนึ่งฮะ ทำการเก็บอย่างรวดเร็วครับผม อยู่กับBlack Cell ไม่ใช่Blueprint นะฮะ Death Blow Black Cell นั่นเองนะครับ นี่มีลำกล้องมาให้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้ฮอหนึ่งลำฮะตอนนี้ อยู่กับ Assault Rifle ใหม่ที่เข้าใน ซีซั่นที่ 2 นี้นะ ค่อนข้างเอาเรื่องเลยเหมือนกันนะมา hip fire ไปเมื่อกี้ ลุยลุยบูปินนี้ก็ค่อนข้าง กำลังยิงแต่ว่าเรา ตายอะไรของเขายิงใช่ไหม พร้อมลุยอ่ะบูปินนี้แน่นอนว่า ผมว่าลักษณะท่าทางเนี้ยมันเหมือนแบบชุดนินจาอะไรประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของแบ็กเซลซีซั่นนี้ก็จะเน้นเกี่ยวกับนินจานิดหน่อยแล้วโผล่มาตรงนี้2ตัวสไลด์มาขอหลบแต่เพื่อนก็ยิง support มา เรากดใช้ไปเป็นเทียบเรียบร้อยฮะ ใน minimap ด้านล่างเห็นปุ้มเก็บอีกหนึ่งครับ ในแผนที่ตรงโน้น แล้วฮอเราก็ยังทำหน้าที่อยู่เอา Semtex ไปหนึ่ง โดนนั่นน่ะแต่ว่าโดนฮอหรือเปล่าใน minimap ด้านนี้มี แต่เพื่อนยังไม่ได้เก็บ tag เราขอไปเก็บแทนแล้วกันเอาไปไหนแล้ว นี่ไงตุ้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 งเอาไป last kill เขาฮะ สวยจริงๆเลยนะปืนนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับ fire rate ไม่ได้เร็วมากเราสามารถเพิ่มเติมได้นะ ในส่วนของความเร็วกระสุนแล้วก็การลั่นไก นะปุ้มโอ้โหมาด้านหน้าตรงจุดนี้ปุ้มได้ไปหนึ่งเก็บฮอได้ฮอลำที่2กระโดดซับมา ชึบโอ้โหระเบิดเกือบไปตรงนู้นควันใครเอ่ยมองไม่เห็นแล้วเราโยกกลับมาก่อนนี่ไงด้านหน้า แต่ว่ามีอีกหนึ่งตัวตึ้มตึ้มตึ้ม เกือบล่วงนะฮะ แต่เรายังไม่ทันไปเก็บ tag ครับ เป็น double kill ฮะ ใช้ UAV ขั้นแรกก่อน อันนี้ก็จะเป็น UAV ที่แบบ ได้มาง่ายๆนะ แต่ว่า จะเห็นแค่บริเวณใกล้ๆแค่นั้น นะครับอุ้ยนั่งเนียนๆอยู่ แล้วเราได้ฮับขั้นสูงฮะ อันนี้จะเห็นทั่ว map เลยยกเว้นคนที่จะใช้ Ghost แต่เราก็จะเห็นเป็นจุดแดงๆ ตึงนึงสไลด์มายิงต่อหน้า โอ้โหยิงตัวเดี๋ยวกระสุนจะหมด แต่ว่าได้อยู่ฮะ เรามีกระสุนเยอะครับผม เราใส่แม็กมา อันนี้เป็นบูปินเดิมๆที่ บูปิน ที่ทางเกมได้มาเลยฮะก็คือ Death Blow Blackcell นั่นเองที่เอามาเล่นกัน ไง เดิมๆเลยด้านหน้าขวา เหมือนจะเห็นอยู่ตรงนู้น แล้วเพื่อนเข้าไป support โยกตำแหน่งเกิดเรียบร้อย มา อุ้ย ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวควัน มองไม่เห็น ระเบิด เกือบ เพื่อนกระเด็นต่อหน้าต่อตาเพื่อนไปรับเคราะห์แทนหรือไงเราเกิดมาตรงนู้น นิ่งนะครับค่อนข้างนิ่งอยู่นะฮะ แรงอยู่นะ อุ้ยด้านนี้เหมือนจะเห็นนี่ไงโอ้โหแล้วโผล่มาหนึ่งตัวสองตัวกระสุน จึ๊บไปไหนแล้วนี่ไงตามหลังมาได้เป็น double kill ฮะโอ้โหนึกว่าจะไม่รอดแล้วว่าตอนนี้เขายิงแล้วอย่างนี้ยังไงได้เฉยไม่ตายงงกันเลยทีเดียวแล้วตรงนี้เก็บมารัวๆครับเกิดมายิงแบบมั่วๆเลยฮะ ค่อนข้างที่จะนิ่งอยู่นะ แต่ส่วนตัวผมว่าก็ตามสไตล์ของ Assault Rifle นะได้แค่นี้ก็ดีแค่ไหนแล้วครับผมหมายถึงเรื่องความคล่องตัวนะฮะ เราสามารถปรับแต่งกันได้อีก รัวๆฮะเก็บรัวๆตอนนี้ ด้านหน้าเก็บแท็กเอาแฟตเอ้ยไม่ใช่แฟตพูดผิดเอาไฟช็อตเอาจบเกมแรกโอเค จบอย่างรวดเร็วเดี๋ยวเรามาดูอีกสักเกมหนึ่งเดี๋ยวผมจะมีปรับแต่งนิดหน่อยนะอาจจะเพิ่มกล้องมาหรือว่าเอากล้องหายไปมาดูกันเลยครับ มาแผนที่ที่2นุกทาวนั่นเองนะก็แน่นอนว่าเราก็มีปรับแต่งนิดหน่อยอันนี้ผมเพิ่มตรงด้ามจับมือนะตรงที่จับมือนะแล้วก็มีเปลี่ยนลำกล้องเพื่อที่จะให้ถนัดขึ้นนะเป็นลำกล้องที่ นิยมกันมากตอนนี้ เอาไฟฟ้าช็อตคว้างไปแล้วไม่มีใครหลงแล้วตรงนู้นเขายึดจุดเข้าไปเราเน้นๆเข้าไปข้างหลังก่อนได้1ตัว2ตัวแล้วเพื่อนเก็บฮะตอนนี้เพื่อนยึดตำแหน่ง ทางด้านนู้นแล้วฮะโยกมีหรือเปล่าด้านแดงตรงนี้โผล่มาก่อนยิง ใน minimap ยังไม่เห็นผมว่าเขาโยกเกิดแน่ๆนั่นไงมาฝั่งซ้ายล่วงหนึ่ง เอาละใช้พิกัดก่อนแล้วฟังตรงนี้2ตัวไปปุ้งปุ้งล่วงนะฮะเกิดเต็มที่แล้วไม่ทันจริงๆ 2-3 ตัว ไม่เป็นไรเอาไฟช็อตไหมเป็นดักไว้ก่อนดักไว้ก่อน ตอนนี้ทีมก็ทำการยื้ออยู่ฝั่งซ้ายมีจริงๆหนึ่งตัวโอ้โหตัวเดิมหรือเปล่า ไม่รู้นะฮะดูไม่ทันจริงๆ อย่าไม่เป็นไรเริ่มใหม่ได้ครับผมทุกสิ่งเป็นประสบการณ์นะไปก่อนเซมเทปไปหนึ่งด้านหน้าปุ้มโดนอยู่รู้สึกว่าจะมีจริงๆฮะ ลวงไปแล้วหนึ่งนะ จึ๊บอุ้ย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 ฝั่งขวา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 แล้วได้ไม่ได้ครับเพื่อนเป็น double kill แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราโยกตรงนี้จริงๆด้วยโผล่มา เขาจะทำการเกิดแบบโยกไปโยกมานะฮะ ต้องคอยสังเกตดูใน minimap ในแผนที่ขวาโอ้โหแล้วฝั่งนี้มีได้ก่อนฮะ เอาได้เก็บเพื่อนเก็บฮอไป ได้หอของเพื่อน ไม่มีฮะรัวๆกันเลยเกมนี้เอาแทบไม่ได้ยิงแทบไม่ได้เล่นเลยหนึ่งตัวด้านนี้จะขึ้นไปบันไดขึ้นไปไหน ขอมาก่อนฮะฟิบฟิบโอ้ยโอ้ยโดดติดนิดหน่อยกระจกแตกด้านนี้กระโดดมาตัวฟ้ายิง ใน minimap แดงๆคว้างไปก่อนนะปุ่มไหมไม่มี นั่นไงด้านในหนึ่งตัวสองตัวมาฮะป้อมเราทำหน้าที่แน่นอน เดี๋ยวหาจังหวะก่อนตรงนี้แรกว่าจะตั้งนะแต่เพื่อนเขาตั้งดักแล้วฝั่งขวาได้หออีกหนึ่งลำฮะตึ้งนี่กำลังยิงเหรอ กำลังยิงเหรอ มา อุ้ยอุ้ยทำการยึดซ้อนกัน ด้านในแต่เพื่อนก็อยู่ นะฮะ hardpoint เพื่อนนอนอยู่แล้วนอนเนียนๆตรงนู้นไม่ล่วงปะเพื่อนเก็บเป็น double kill ไป ฝั่งนี้เกิดมาครับผม เดี๋ยว ไฟฟ้าช็อตไปอีกหนึ่งแต่ว่ายิงสวนมากระสุนหมดเดี๋ยวใจเย็นอันนี้ผมปรับแต่งกระสุนแล้วนะฮะเป็น30นัดแล้วไปแต่งอย่างอื่นแทนโอ้ยฝั่งซ้ายติดจะใช้ฮอก็ยังไม่ได้ระเบิดใครมาวะนะเดี๋ยวปุ้มโอ้ย โอ้โหเกือบตายนะมาใช้ฮอได้แล้วฮะ จากที่ตอนแรกเพื่อนยังติดฮออยู่ เราก็ยึดรัวๆในอันนี้ก็ ไม่ได้เน้นอะไรมากก็ จะเน้นที่ความนิ่งของกระสุนนะจริงๆมันก็นิ่งแล้วนะแต่ว่าผมก็อยากจะเพิ่มในส่วนนี้อีก นะฮะนี่เพิ่มอีกเพิ่มกล้องมีปรับแต่งกล้องสไลด์เขาไม่เห็นแล้วแบบนี้โอ้โหนอนเนียนๆแล้วโดน ป้อมปืนยิงของเพื่อนเอ้ยไปฝั่งขวาแน่ดีแล้วไม่อยู่ตรงนู้นถ้าอยู่ตรงนู้นไม่รอดนะผมว่า จริงๆต่างเนียนๆก็เลือดแดงแดงแบบนี้ ผมไปนี่ไงนี่ไงฟองรัวๆเลยฮะฮอเรายิงได้นะทำหน้าที่ได้ดีเช่นกันนะช่วยเอาไฟช็อตไปไม่ช็อต ได้ตั้งป้อมมาอีกแล้ว เดี๋ยวเราไปหาตั้งแถวๆข้างหน้านะ เกิดโยกกันเลยทีเดียว ขวามีไหมซุ่มเปลี่ยนพิกัดการยึดแล้วเกิดมาตรงนู้นจริงด้วย1ตัว2ตัวเอาละฮะหอได้รัวๆอุ้ยอุ้ยระเบิดเรือดำน้ำของใคร ด่านนี้มีอีกหรือไม่ข้างในแล้ววนวิ่งวนเป็น ลูกโลกเลยฮะบินวนเป็นเครื่องบินวินข้างบนไปครับ รัวๆน่าจะไม่ยากเท่าไหร่แล้วกระโดดอยู่ด้านบนโอ้ยไม่ตายเกือบตายแล้วด้านหน้าเห็นแทนโอ้โหเลือดมัน วิ่งเข้ามาแบบนี้เกือบ มาฮะใน minimap เดี๋ยวนะ เหมือนจะเห็นใน minimap ในบ้านนี้มีหรือเปล่าโอ้โห180 0เอาเรื่องนะเดี๋ยวมาดูสักเกมเหมือนกันนะครับผม เอาละครับมาเอาไงมาแผนที่นี้ได้อีกนะฮะวนมีการปรับแต่งนิดหน่อยนะอันนี้นี่ประมาณนี้เลยครับผมนะ ลืมแล้วว่าแต่งอะไรบ้างแต่ก็ที่รู้เอากล้องออกนะ พันท้ายค่อนข้างที่จะสวยนะสูตรเล็งเนี่ย ปุ๊บควางไปตามสไตล์ก่อนนะฮะสูตรเล็งแล้วเล็งโผล่มาสไลด์แบบนี้ล่วงไป1ตัว headshot ฮะ ปุ่มโอ้โหแล้วด้านนี้เป็นยืดจุดแทน1ตัว2ตัวอุ้ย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 ขอหลบมาไม่ทันนะฮะจะนอนเนียนๆแต่ว่าเขาวิ่งตามมา วิ่งไปก่อนครับผมเอากล้องออกเลยแล้วไฟช็อตหรือเปล่าช็อตนิดหน่อย ไปแล้วฮะจุดตำแหน่งนู้นแล้วเพื่อนยึดทำการไวๆเอาระเบิดเซมเทปไป support ตุ้มเอาได้เฉยเป็น double kill ระเบิดฮะเขากำลังจะมายึดจุดแล้วเราอ้อมข้างหลังตรงนี้ ได้อีกหนึ่งกดใช้แล้วครับผมตำแหน่งนี้โอ้แล้วโผล่2ตัว ได้เป็น triple kill 3ตัว ข้างในมีในนี่แน่นอนยิงเนียนๆซะ นอนยิงเนียนๆ ในแผนที่มืด เนี่ยผมว่าจุด B เนี่ยจุดกลางเนี่ยผมเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าเขาดักดีๆนะ ถ้าใครดักดีๆซ้ายมาแบบนี้โอ้โหล่วงต่อหน้าต่อตา <laughs> ไม่ทันจริงๆนะฮะ เสียงสะใจเนี่ยเสียงยิงเนี่ยผมว่านะ ค่อนข้างที่จะยิงแบบมันๆเลย เป็นปืนที่ดักก็ได้บุกก็ได้นะฮะถ้าเล่นคล่องๆนี่เอาเรื่องเหมือนกันนะเรื่องความนิ่งไม่ต้องห่วง สำหรับ Assault Rifle กระบอกนี้หรือ Cypher 091 นั่นเอง มาคว้างไปก่อนแล้วยิง แลกกันไปฮะ เซมเทปไปเขายิงมา เราไม่ปล่อยให้ตายฟรีหรอกเฮ้ยมายึดจุดเอาละนอนเนียนๆก่อน จะมีใครมาหรือเปล่า เฮ้เห็นใน minimap นะ โอ้เดี๋ยวนะมีข้อความ Shopee เด้งขึ้นมา ไม่สนนะครับผมวางไปหนึ่ง ปุ้มไม่มีใครอยู่ตรงนู้นนะฮะ เพื่อนๆเข้าช่วยกันหน่อยเร็ว มาอุ้ยเข้ามาช็อตไปครับช็อตมาช็อตไหมเนี่ย ดูไม่ทันนะมันน่าจะไม่ช็อตแล้วใครอยู่ไหนโอ้โหแล้วระเบิดด้านบน มาบนหัวนะฮะแทบจะเหยียบหัวกันเลยทีเดียวไม่ทันนะ แล้วด้านในคว้างไปหนึ่งตัวเหลืออีกหนึ่งตัวหรือเปล่านี่ไงฝั่งซ้ายมันแน่นที่นอนแล้วเนียนๆข้างบน โดดขึ้นนี่ฮะ reload ก่อน เอาละเตรียมย้ายจุดไปข้างหลังเอ๊ะจะเอ๋นี่ไงอุ้ยโดดติด ย้ายตำแหน่งไปเกิดจุดนี้แล้วฮะไปจุดขว้างไปก่อนแลกกันไปบ้าระเบิดก็มาสวนมาโดดนอนเนียนๆก่อนโอ้ยไปอยู่เป็นกอง เดี๋ยวขอก่อนใจเย็นๆขึ้นจุดเหลืองยิงซ้อนกันรุ่นไงด้านนี้เราใช้หอทันทีเลยฮะ เพื่ออะไรตอนนี้เขาเข้ามาแล้วเราก็ดักยิงข้างในหรือเปล่าจะเป็นผลดีหรือเปล่าเนี่ย โอ้แล้วระเบิดต่อหน้าต่อตาตรงนี้ได้ครับ ขั้นนี้ กดใช้ฮะ ใน minimap ยังไม่เห็นนะ เดี๋ยวเราเอานี่ไงตัวไฟฟ้าช็อตไปดักไว้ก่อน เซมเทปคว้างตรงนู้น ปุ่มไม่โดนใน minimap เห็นช็อตหรือเปล่านี่ไงมา1ตัว2ตัวเป็น double kill อีกแล้วแล้วขวาตรงนี้กำลังยิงฮอไม่ล่วงว่ะแต่ฮอเราทำหน้าที่เก็บไปแล้ว เดี๋ยวจะเตรียมย้ายจุดเกิดแล้วสไลด์มาแบบนี้เสื้อเขียว พี่ชุดเขียวมาอีกหนึ่งตัว โดดไปครับอุ้ยอุ้ย เราก็ลืมโยกนะถ้าเล่นอย่างเงี้ยผมว่าต้องโยกดีๆเพราะไม่งั้นเขาเกิดตามมายิงเราแน่ นะเห็นแบบพวกนักแข่งเขาเล่นกัน นะเขาค่อนข้างที่จะวิ่งไปดักนี่แหละแต่จะวิ่งทั่วเลยนะครับ นี่ไง1ตัว2ตัว3ตัวโอ้รัวๆเลย reload ก่อนนะ อยู่กับ Assault Rifle Cypher 091 นะเป็นปืนใหม่ที่เข้ามาในซีซั่นที่2นี้ พร้อมกับ Blueprint Death Blow Blackcell นะจะมีปืน Blueprint อีกอันหนึ่งนะ จะเป็นออกสีม่วงๆอะครับผมเป็น Death Blow ธรรมดาไม่ใช่ Black Cell นะครับ แตกต่างไหมผมเลือกว่าเรื่องความแรงไม่เกี่ยวเลยและเรื่องรูปร่างหน้าตาสวยงามอันนี้มันจะออกไปในแบบเหมือน อารมณ์ประมาณนินจานินจาหน่อยๆนะตาม ทีมของเขานะเดี๋ยวลองไป ลองย้อนดูได้นะครับ ผมว่าเอากล้องออกก็สวยดีอุตส่าห์จะโชว์ <laughs> พันท้ายศูนย์เล็งซะหน่อยเดี๋ยวเรามาดูใหม่ วางไปก่อนนี่ไงโชว์เต็มๆเลยฮะ ค่อนข้างนิ่งโอ้โหแล้วตัวหนึ่งตัวเดิมหรือเปล่าไม่ตาย ตัวเดิมที่เขาดักยิงเราเมื่อกี้ วางไป แต่ทีมเราก็ยึดเต็มที่แล้วฮะตอนนี้ วางโอ้ยตกใจโถเสียงปืน นึกว่าเขามาข้างหลังแล้วมาตรงนี้จริงๆเปลี่ยนพิกัดแล้วฮะแล้วเพื่อนเข้าเจาะได้หรือเปล่ายังไม่เข้าแล้วเข้าแล้วฮะ3ตัวมา พอเพื่อนยึดแล้ว เราก็ต้องอ้อมไปซะหน่อย จะนี่ไงจะเอตัวเขียวปุ้ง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 โอ้ยตรง มาเป็นฝูงอะว่าไป เขาแห่ไอเราก็คิดว่ามา2ตัวอุตส่าห์จะเนียนหลอยไปยิงหลังเขาทำการยึดนะหนึ่งไม่ได้นะจุดยึดเขายึดไปเป็นที่เรียบร้อย แต่คะแนนก็กระชั้นชิดแบบนี้ จะจบเป็นเกมเร็วอีกหรือเปล่ายัง นี่ไงสีชุดเขียวตัวเมื่อกี้อะไรยิงแล้วฮะด้านใน1ตัว เอาละเพื่อนทำการยึดแล้วครับ มา เพื่อนทำการยึดเราก็ไปก่อนอ้อมยิงโอ้ยชุดเขียวเมื่อกี้เอาคืนมาเอาคืน <laughs> สุดติ่งเอาจบนะครับ180-37เดี๋ยวเรามาดูสักเกม2เกมแล้วกันนะมีปรับแต่งอะไรหน่อยมาดูกันครับ เอาละมา มี มาแผนที่นี้กันดูบ้างนะนี่สวยงามท่าทางนะ ตอนนี้เราก็อยู่กับ Cypher 091 นะครับผมนะเหมือนชื่อเบอร์เลยแต่เป็น double kill ฮะวางเต็มเจ็บไป ทำไมถึงไม่ชอบใช้ระเบิดเหรอลูกเกี้ยงเหรอระเบิดลูกเกี้ยงแล้วยิงไปก่อน ระเบิดลูกเกี้ยงคือลูกระเบิดกลมๆมานะ ด้วยความที่ค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะครับแต่ไม่ตายตัวนี้ไม่ตายขอคุยก่อนขอยิงก่อน <laughs> มาก่อนแล้วเพื่อนเก็บแล้วทำการตรงนี้ ด้านไงได้มาฮะ ผมว่าเซมเทปไอ้ระเบิดเนี้ยมันปาแล้วมันติดมันแตกแรงอยู่เหมือนกันนะ ฮะส่วนระเบิดลูกเกี้ยงมันจะแตกช้าน่ะมันจะมีระยะเวลา cooldown ของมันนิดหน่อย กระสุนหมดวะกระสุนหมดนะฮะมัวยิงแบบเมื่อกี้สาดกลาดกระสุนไปเยอะหน่อย นะฮะยิงลมไปเยอะ เข้าเป้าน้อยๆเดี๋ยวเรารอตอนนี้ กล่องกระสุนเราจะเต็มแล้วแต่เราได้ยินเสียงตรงนี้เก็บมากล่องกระสุนเรามาแล้วฮะเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวได้ยินเสียง ได้ยินเสียงมั้ยเดี๋ยวขอเรียก กำลังจะยิงแต่ว่า <laughs> มัวลังเลอยู่ว่าจะตั้งป้อมหรือเปล่าแต่พอจะคว้าปืนมากระสุนดันหมดจริงๆเลยหมอหมูอยู่ด้านหน้าตรงนี้ ได้อีกหนึ่งฝั่งซ้ายก็มี รัวๆฮะเก็บแทร็กกันเพื่อนๆเรามาตั้งตรงนี้นะตรงนี้ก็ค่อนข้างได้เปรียบนะระหว่างที่เขาวิ่ง ตรงฝั่ง A มายาวนะฝั่งนี้นะ เราก็จะดักได้ด้วยนะครับตรงนี้ ก็จะนิยมชมชอบกันตั้งได้ยิงผ่านควัน นะ ก็ใช้กล้องที่อันนี้กล้องที่ยอดนิยมนะ สามารถใช้ได้ทั้ง SMG แล้ว Assault Rifle เก็บแท็ก โดนเป็น double kill ของเขา มา ปุ้มเพื่อนสไลด์ต่อหน้าฟางไป ด้านนี้ เพื่อนเก็บแล้ว เราเก็บระเบิดไปก่อนแล้วด้านนี้มีขวามีสไลด์มายิงเอาไปไหน ฝั่งซ้ายจะเอไปไหนไม่มี ฝั่งขวาเอาไปไหนเนี่ยตายยังนี่ไงนี่ไงเพื่อนเก็บ เล่น hide and seek กันเลยเดียวเมื่อกี้ ผมคิดว่าเขาไปไหนวะที่ไหนได้จูกันไปจูกันมาแล้วฝั่งขวามี1ตัว2ตัว เป็น double kill อีก1ตัวแล้วร่วงฮะ ไม่ได้ระเบิดซะด้วย กดใช้ UAV ไปก่อนโอ้โหด้านหน้ามีเพื่อนกำลังนอนยิงอยู่ เพื่อนจัดการไปนะเพื่อนเดี๋ยวฉันขออยู่ตำแหน่งกลางก่อน ในท่อเนี้ยมันบอเลย ก็จะชอบมากันหนาวเพื่อนใช้ฮอนะฮะ ฟังว่าเหมือนจะได้ยินเสียงแล้วยิง ลมอะไรขนาดนั้นน่ะปืนเขาดีนะแต่ว่านิ้วเราไม่ดีนะด้านนี้ยิง เมื่อกี้เขาคงอยู่แถวนี้ก่อน ขอดักปุ๊บจ้าเอ๋ไม่มีอ๋อตอนนี้ลืมไปว่าถ้าโผล่มาเจอ เปิดป้อมปืนเราแน่ๆ เก็บไปหนึ่งก่อนตรงนี้มีเปล่าเอ่ยจ้าเอ๋มีจริงๆด้วยเหมือนได้ยินเสียงเมื่อกี้แล้วยิงแบบให้ไฟ ตั้งป้อม เปิดเอาด้านหน้าในมินิแมปมีฟักหนึ่งตัวตัวฟรี อีกหนึ่งตัวเอาแต่ฮอทำการเก็บฮะฮอเพื่อนเก็บแล้ว มา ลุยๆก็วิ่งบุกได้ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะแล้วด้านหน้าหนึ่งตัว จะดักก็ได้ดีเหมือนกันนะฮะ สามารถเพิ่มกระสุนได้เยอะเหมือนกัน ไม่มีนะ โอ้ วิ่งไม่ไหวและเหนื่อยฮะขอดักจุดก่อนแล้วกันให้เขาวิ่งมาหา แต่ถ้าจะไม่เจอนะถ้าจะจุดเพราะว่าแมปมันก็ไม่ได้ใหญ่มากก็กว้างอะกว้างต่อ6คนน่ะ วิ่งก็จะดีอยู่ถ้าไม่ได้เป็นดักแบบยึดจุดนะ มายังไม่เจอเพราะเราต้องยิงวิ่งไปเก็บแท็กได้ยินเสียงฮะยิงไปก่อนได้ป้อมอีกหนึ่งยิงดัก เดี๋ยวเราจะมาตั้งป้อมเนียนๆกันดู ฮะแล้วก็พอป้อมเราช่วยยิงแล้วก็ไปเก็บแท็ก สะสมให้ครบ70ฮะ สิ่งตอนนี้ก็ ยังอีก นี่ไงได้หอมาเหอะ ทำการใช้ทันทีฮะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่อยู่นะ อยู่ไหนกันนะสงสัยต้องเดินล่า ฝั่งนู้นนั่นไงแล้วยิงตรงนี้ยิงปัดไปก่อน ได้สตันของเราแล้วด้านนี้มึง สองตัวว่าแต่เราได้หอกลับคืนเหมือนกันนะ ตายเลยฮะ เพื่อนเขาโอ้โหเพื่อนอยู่ตรงนี้เพียบอะ ไปแล้วคว้างไปหนึ่งช็อตปะ ไม่ช็อตแล้วนี่ไงหนึ่งตัวสองตัวแต่ฮอเรายิงเขามาซ้อนสามตัวนะโอ้โหเกิดแบบ เกิดเป็นจุดๆอะเพียบอะวิ่งแห่แบบนี้ก็ไม่ไหวนะต้องไปกับทีมเหมือนกัน ด้านไหนด้านไหน ไม่อยู่นะแล้วเพื่อนใช้ UAV ขวามือมี UAV ของเพื่อนแล้วยิงดักไว้ก่อนมีหนึ่งตัวจริงๆสองตัวแต่ว่าเขาดักไว้อีกหนึ่ง เราก็ล่วงแทนฮะ AK ดักจุดนู้น ฟิปโอ้โหแล้วยิงเนียนๆเกือบมองไม่เห็นนะว่าง่ายเขามัวยิงเพื่อนเราตำแหน่งไกลอยู่นะ ยิงดักยิงดักไม่โดนเอาเซมเซปไปหนึ่งก่อน มีไหมเอ่ยแล้วมีจริงๆด้วยฮะเก็บคืนตัว AK ไปฮะ ตอนนี้60กว่าแล้ว67แล้วด้านนี้ ปุ๊บเก็บแท็ก อีกแค่อันเดียวโอ้ยตกใจ โอ้โหเอาจบฮะโอเค นะประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวมาดูสักเกมหนึ่งนะครับ เอาล่ะมาจัดให้ครบ4แผนที่กันเลยทีเดียว กลับมาสู่ hardpoint อันนี้ก็ ลองแบบนี้ดู <laughs> ถอดกล้องอีกแล้วฮะ แก้เบื่อกับ1ตัวได้1แล้วยิงรัวๆมาตอนนี้เอาไปตอนไหนเนี่ย โอ้โหเขาปีนออกข้างหลังไอเรากะจะได้บ่อน้ำมันน่ะกะจะได้สัก 2-3 ตัว แต่ว่าเขายึดจุดตำแหน่งนี้แล้วยิงตรงนี้ก่อน ได้เป็นระเบิดด้วยยิงด้วย2ตัวด้านนี้ด้านนี้แล้วเพื่อนยิงอู้ยติดติดติดกระโดดนอนเนียนๆ จะเออยู่ไหนเอ่ย เข้ามายึดก่อนนะ ตำแหน่งจุดที่1แบบแป๊บกระสุนจะหมดอีกแล้ว ไม่เห็นนี่ไงชุดเขียวกระโดดแบบนี้อุ้ยอุ้ยตายปะน่ะไม่ตายมายิงดักไปก่อนนะ เอาแต่เพื่อนยิงเราได้เป็นแค่ assist ไม่เป็นไร ขอยึดไปก่อนนะนอนเนียนๆนะทำการ ได้ UAV ไปแล้วฮะปุ๊บ ปุ้ม เดี๋ยวขอ reload ก่อน reload โอ้ยได้ยินเสียงกระโดดมาเขาใส่ชุดอะไรมังกรว่ากระโดดแบบนี้ฮะ ยิงเมื่อกี้เกือบตายแต่ก็ได้ฮะ ทำแบบนี้บ่อยๆไม่ได้นะฮะแพ้แน่นอนหมายถึงว่ายิงวืดๆแบบนี้ จะต้องให้คมกว่านี้ไปไหนอ้อมมาข้างนั้นนี่โอ้โหตรงนี้ยังผิวแล้วเราควักปืนพกไม่ทันนะฮะเขากระโดดจุกไปจุกมา ไม่เป็นไร จุดที่2ทีมของเขาทำการยึดแล้ว เราจะต้องแก้สถานการณ์ ไป ฝั่งโน้นขวาเพื่อนเข้าอุ้ยสีเขียวตายไหมตายไหมโอ้โหจุกไปจุกมายังทำการยึดไม่ได้อีก30กว่าวิ จะเจาะเข้าไปยังไง โอ้ยเดี๋ยวนะทำไมแดงๆอ่ะเห็นผ่านประตูได้ด้วยเหรอ หรือเปล่าหรือเข้าใจผิดแล้วก็โดดมาแบบนี้ครับตัวที่จุกเก่งๆด้านในมีอีกหนึ่งตัวโผล่เข้ามานี่ไงแล้วก็นอนเนียนๆได้เป็น triple kill ใช้ UAV เฮ้ยเจอจุดแดงๆ เหมือนอยู่ข้างใน ข้างขวานี่เหรอ เพื่อนอยู่ขวาเอ้ยเห็น เดี๋ยวโอ้โห ขอรีเอาไปช็อตเป้าช็อตเป้าเพื่อนดูหน่อย <laughs> ช็อตแบบนี้แล้วยิง reload เอา อะไรอ่ะนี่ไง ว่าไปไหน นึกว่าดูผิดนึกว่าอยู่ชั้นบนนะฮะโดนไฟช็อตของเรา ตำแหน่งที่3อีก50กว่าวิแล้วชุดเขียวมาได้ฮอฮะ เดี๋ยวจะกดผิดจะกดฮอแล้วไปกดตั้งป้อมกระโดดจุอีกแล้วตัวนี้ ขอทำการหลบก่อนแล้วจะเอาปืนพกไม่ทันนะฮะตัวนี้เขากระโดดเก่งเหลือเกินกระโดดเก่งนะ จุดเหลืองๆแล้วเพื่อนทำการยึดยิง เอาละฮะอีก30กว่าวิ จุดที่3ทีมทำการยึดอยู่ฮะตอนนี้คะแนนกำลังไล่เลียง ไล่ตื่นขึ้นมาฮะจากที่เมื่อกี้จุดที่2โดนยึดไปค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วเพื่อนใช้เครื่องบินลงตรงนี้ เราขอโยกก่อนนะเพื่อนเขาอยู่ด้านใน อ้อมยิงหลังอ้อมยิงหลังอย่าเสียงดัง ไปไปไป มีหรือเปล่าโอ้ยทำไมแดงๆขึ้นตรงโน้น ตั้งป้อมตรงนี้ก่อนฮะดักจุดที่3ยังไม่มีใครมานะ อีก5 4 3 2มาจริงๆด้วย1ตัว2ตัวไหมกำลังจะคว้างมา เป็น double kill ด้านบนตรงนี้แล้วเจอป้อมเราครับ มาเอากระแสไฟฟ้าช็อตคว้างไปตรงโน้นตำแหน่งไกลๆเพื่อนอยู่2หน่วย ปุ๊บปั๊บ เข้าไปยึดก่อน40กว่าวิฮะจะมีใครตัวไกลๆตรงโน้นตรงเสายิงทะลุเดยเลย ตรงนี้ไม่ต้องห่วงเท่าไหร่แล้วป้อมทำการดูอยู่ เป็น double kill นะเอาละหอเราใช้ตำแหน่งนู้นใน minimap ตัวนี้กระโดดดีๆอีกแล้วนะฮะยิงไม่ทันกันเลย <laughs> กระโดดพิ้วแบบนี้นะหันนิ้วไม่ทันนะ นี่ไงนี่โอ้ยใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คิดว่าตัวเดิมนะตัวนั้นเขาผมโศกอีกสีส้มๆ ข้างใน เอ๊ะมีปะไม่มีนะน่าจะออกประตูหลังไปแล้วหรือเปล่า ตำแหน่งนี้ก็ไม่มี เอาละอีก3วิ2 1ด้านหน้าปุ่มแต่ว่าป้อมปืนเราเก็บ ไปเตรียมเข้าจุดโอ้โหกำลังจะยิงเหาะแบบนี้ไงตัวส้มๆพี่จุ๊กเก่ง ยิงงอเรา เอาละเข้าไป มีจริงๆด้วยโดนไฟฟ้าช็อตจุดเขียว วางเซมเทปไป1 จึงอ้อมอ๋อตรงนี้เพื่อนก็ตั้งป้อมแล้วฮะ ดักกันเลยทีเดียวตอนนี้ ด้านนู้นไม่มี ฝั่งซ้ายเหมือนเห็นมาแล้วมาแล้วครับกระโดด ไม่ทันตัวนี้จริงๆนะ สู้ไม่ทันนะสู้ไม่ได้ตัวนี้ กระโดดยิง สุดติงนะฮะ เราเนียนยิงพี่ชุดเขียว จุดที่5 20กว่าวิแล้วสีแดงเถือกเขาทำการยืดอยู่จะเข้าไปยังไงเพื่อนเขาเรียบร้อยฮะเพื่อนเขาไปยิงโอ้โห เอาคืนว่าตัวเขียวเขาเอาคืน โผล่มาตรงไหนไม่ทันได้เห็นเลยนะตอนนี้ มาเอาละเตรียม เปลี่ยนจุด ยึดจุดที่6เอาเขาไปจู้กันอยู่ตรงนู้นแล้วฮะขึ้นเหลืองๆเราขึ้นไปก่อนฮะยังไม่มีใครมาเรามารอก่อนเอาระเบิดไปก่อนด้านนู้นหนิงยิงโอ้ยยิงปุ๊บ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 ไม่โดนโอ้โห เรายิงเสายิงกำแพงหรือไง เขายิงสวนขึ้นมานะเราอุตส่าห์ให้เปรียบนะอยู่ด้านบนนะพลาดเองนะ ปืนเขาดีนะ Cypher 091 Assault Rifle เมื่อกี้ฝั่งซ้ายเขามาในแบบเนียนๆนะแต่เราได้ยินเสียงก่อนด้านบนเอาพาไปขวาก็มีนี่ไงจุดนี้ เดี๋ยวปุ้มโดนไฟฟ้าช็อตเอาเซมเทปไปปุ้ม อุ้ยได้ด้วย <laughs> ได้ด้วยแล้วเพื่อนทำการยึดตรงนี้เข้าไปแล้วฮะเรียบร้อยเพื่อนยึดแล้วมา คะแนนก็ตีขึ้นมาแล้วครับ ด้านขวา1ตัว ไปก่อน ทำการโยก เพื่อนทำการยึดอุ้ยเดี๋ยวนี่มากี่ตัวนะ3ตัว ไม่ทันด้านบนด้านบนนะฮะเขาอยู่ตำแหน่งด้านบน ถ้าไม่ได้ยึดมากก็คะแนนจะไม่ทันนะเพื่อน หมายถึงฝั่งตรงข้ามนะ เราก็ทำการยึดก่อนยิงบ้างยึดบ้างนะ ปุ๊บปุ๊บปั๊บ มันก็ค่อนข้างผิวนะนี่เฮ้ยอะไรอ่ะตัวฟรีเหรอตัวฟรีเหรอ นี่ไงยิงไปก่อนนะ ระวังกลายเป็นตัวฟรีซะงั้น ไปครับผม จุดยึดจุดนี้ เฮ้ยฝั่งนี้มีแล้วขวาก็มีเพื่อนยิงไปก่อนตรงโน้นด้านโน้นป้อมตั้งแล้วยิงตัวนี้ล่วงเอาจบครับผมโอเคเป็นไงบ้างนะฮะอยู่กับ Cypher 091 เป็น blueprint BlackCell Death Blow BlackCell นั่นเองนะครับโอเคสำหรับปืนน่าจะเป็นปืนอะไรจะเล่นวิธีไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ